สายช้อปห้างชอบถามเข้ามาว่าคุณแก๊ปขาระหว่างบัตร UOB Premier กับบัตรเครดิต Central The 1 Luxe และบัตรเครดิต BBL M Luxe ใบไหนคุ้มกว่ากันคะคุณแก๊ปวันนี้แก๊ปมารีวิวเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกวางสาวพาใช้บัตรนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้CHITCHON Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนๆขอกันเข้ามาผ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าวันก่อนนะแก๊ปไปอ่านเจอคอมเมนต์อันนึง จากคุณพี่ฟาริดานะคะคอมเมนต์เข้ามาทางช่องทาง TikTok นะคะว่า สวัสดีค่ะคุณแก๊ป ฟ้าอยากให้รีวิว UOB Premier vs T1 Lux ค่ะ ได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าบัตร UOB Premier เนี่ยเป็นหนึ่งในบัตรที่มีคนขอช่องแก๊ปเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากคุณพี่ฟาริดาที่ขอเทียบ The 1 Luxe แล้วเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าช่องของเราในช่องทาง YouTube เนี่ยก็มีผู้ติดตามถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งคำถามก็จะคล้ายๆกันเลย แต่อยากให้รีวิวเปรียบเทียบตัว BBL M Luxe ด้วยนะคะไหนๆวันนี้แก๊ปทำเปรียบเทียบให้แล้ว แก๊ปเชื่อว่าสายช้อปห้างเนี่ยก็ต้องลังเลระหว่างบัตร 3 ใบนี้แน่ๆเลยนะคะ แก๊ปก็เลยถือโอกาสขอรีวิวเปรียบเทียบกันไปเลยระหว่าง UOB Premier กับ Central The 1 Luxe และ BBL M Luxe นะคะ 3 ใบเอาใจสายช้อปห้าง ใบไหนเหมาะกับเธอที่สุด วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับบัตรเครดิตทั้ง 3 ใบคร่าวๆก่อนเลยนะคะ ถึงเงื่อนไขในการสมัคร ใบแรกก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต UOB Premier นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดังตัวบัตรมหาชนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเงื่อนไขในการสมัครเขาง่ายมากๆ เพียงมีรายได้ตั้งแต่เดือนละ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถสมัครบัตรใบนี้ได้แล้ว และใบต่อมานะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต Central The 1 Luxe นั่นเองนะคะ เธอบัตรใบนี้เงื่อนไขในการสมัครก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือเพียงคุณมีรายได้ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะ คุณก็จะสมัครบัตรใบนี้ได้นั่นเอง และใบสุดท้ายนะคะ โหดที่สุดในบรรดา 3 ใบนั้นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต BBL M Luxe นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เงื่อนไขในการสมัครก็คือเราจะต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะ ถึงจะสมัครได้ หรือมีเงินฝากย้อนหลัง 6 เดือนตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถสมัครเจ้าบัตร BBL M Luxe ใบนี้ได้ ดังนั้นถ้าเทียบกัน 3 ใบนะคะ ต้องบอกว่าฐานรายได้ของ UOB สมัครง่ายสุดนะคะ 30,000 บาทขึ้นไปก็ได้แล้ว T1 Lux 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ BBL M Lux นะคะ อยู่ที่ 300,000 บาท หรือเงินฝาก 10 ล้านบาทนั่นเอง เรามาเริ่มเปรียบเทียบบัตรทั้ง 3 ใบกันก่อนเลยนะคะ หัวข้อแรกที่แกเชื่อว่าหลายคนนักช็อปสนใจก็คือเรื่องของการให้คะแนนนั่นเอง ใบแรกก่อนเลยนะคะ UOB Premier ปกติบัตรเครดิตทั่วไปทุกการใช้จ่าย 25 บาทจะได้รับ 1 คะแนนใช่ไหมคะ แต่ใบนี้ทุกการใช้จ่าย 25 บาท รับไปเลยคะแนนคูณ 2 นะคะ หรือว่าตกคะแนนละ 12.5 บาท แต่จุดเด่นของบัตรใบนี้คือถ้าเราเอาไปใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น Central The Mall อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ point คูณ 4 ไปเลยนะคะ แล้วก็พวกร้านค้าที่เป็น Duty Free นะคะ เราก็จะได้คะแนนคูณ 4 เช่นกัน มาที่ใบถัดมานะคะ นั่นก็คือตัว Central The 1 Luxe นะคะ ตัวนี้ใช้จ่ายนอกห้างสรรพสินค้าใช้จ่ายทั่วไป ทุกการใช้จ่าย 25 บาทได้รับ 1 คะแนนปกตินะคะ แต่ถ้าคุณใช้จ่ายในเครือห้าง Central เนาะ Central Robinson อะไรเงี้ยเขาจะมีห้างในเครือของเขาเนี่ย เราจะได้รับคะแนนสะสมสูงสุดถึงคูณ 4 คะแนนเลยนะคะ อย่างถ้าไปซื้อใน Central อย่างเงี้ยได้ไปเลยคะแนนคูณ 4 แต่ถ้าใช้จ่ายนอกห้างนะคะ ก็จะได้เป็นคะแนนคูณ 1 ปกติ ส่วนตัว BBL M Luxe นะคะ ถ้าเราใช้จ่ายนอกห้างสรรพสินค้าทั่วไป ทุกการใช้จ่าย 25 บาทได้รับ 1 คะแนน เหมือนตัว Central The 1 Luxe นะคะ และถ้าใช้จ่ายในห้างเครือ The Mall นะคะ เราก็จะได้รับคะแนนคูณ 4 ไปเลย ก็จะคล้ายๆกับตัว Central The 1 Luxe เลย แต่ใบนี้จะมีจุดเด่นก็คือถ้าเราไปใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศ เขาจะได้เป็นคะแนนคูณ 2 นั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็น benefit ที่จะดีกว่าของ Central The 1 Luxe แต่ถ้าเทียบในหมวดการสะสมคะแนนแก๊ปขอให้ UOB Premier ชนะไปนะคะ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า เขารองรับทุกห้างสรรพสินค้าไง อย่าง Central The 1 Luxe เธอจะได้คะแนนคูณ 4 เธอก็ต้องใช้จ่ายใน Central นะคะ หรือว่า BBL M Luxe เธอจะได้คะแนนคูณ 4 เธอก็ต้องใช้จ่ายในเครือ The Mall ใช่ไหม แต่ตัว Premier เธอจะใช้ Central หรือ The Mall เธอก็ได้เป็นคะแนนคูณ 4 ทั้งหมด ดังนั้นคะแนนมันจะค่อนข้างรวมอยู่ในบัตรใบนี้ได้มากกว่านะคะ แล้วที่สำคัญก็คือใช้จ่ายนอกห้างสรรพสินค้าใบนี้ได้รับคะแนนคูณ 2 ไปเลยนะคะ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการสะสมคะแนน ความเห็นส่วนตัวแก๊ปแก๊ปจะให้ UOB Premier ได้เปรียบที่สุดค่ะ มาที่เรื่องต่อไปกันบ้าง เวลาเอาบัตรเครดิตไปใช้จ่ายในหมวดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ บัตรทั้ง 3 ใบนี้จะมีbenefit ต่างกันยังไง มาที่ใบแรกเลยนะคะ ก็คือ UOB Premier นั่นเอง บัตรใบนี้ถ้าเราไปใช้จ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาร่วมรายการ เราจะได้รับเงินคืน 5%นะคะ ถ้าเราใช้จ่ายเกิน 800 บาทขึ้นไป แล้วบัตรใบนี้ใช้จ่ายในซูเปอร์ก็จะได้เป็นคะแนนคูณ 2 ปกติค่ะ มาที่ใบถัดมานะคะก็คือ Central The 1 Luxe ตัวนี้ถ้าใช้จ่ายในซูเปอร์เช่นท็อปนะคะ เขาจะได้เป็นคะแนนคูณ 3 แล้วก็จะมีส่วนลด 5%นะคะ บางสินค้าบางรายการเนาะ แก๊ปเคยไปเจอบางสินค้าก็ไม่ได้ลด 5%นะคะ แต่บางรายการก็จะได้ส่วนลด ส่วน BBL M Luxe นะคะ ถ้าเราช้อปปิ้งใน Gourmet Market นะคะ เราจะได้รับคะแนนคูณ 4 ไปเลย ซึ่งจะสูงกว่าตัว T1 Luxe นะคะ แล้วก็จะมีส่วนลด 5%นะคะ คล้ายๆ T1 Luxe เลย แต่ว่าเราก็ต้องช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตเช่น Gourmet Market อะไรในเครือของ The Mall ถ้าถามว่าหมวดซูเปอร์แก๊ปให้ใบไหนชนะไปนะคะ ส่วนตัวความเห็นของแก๊ปนะ ตอบยากมากอยู่ว่าเพื่อนๆอ่ะชอบช้อปปิ้งที่ซูเปอร์ไหน ถ้าไม่ได้เฉพาะเจาะจงซูเปอร์ไหนเป็นพิเศษนะ ก็อาจจะให้ UOB Premier ชนะไป เพราะว่าทุกการใช้จ่าย 800 บาท เราจะได้รับส่วนลดหรือเงินคืนประมาณ 5%เนาะเขาไม่ได้จำกัดเจ้าใดเจ้าหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าเรื่องของการสะสมแต้มก็อาจจะเสียเปรียบคนอื่นหน่อยนึง เพราะว่าเขาจะได้แค่คะแนนคูณ 2 แต่ถ้าคุณเป็นคนรู้ว่าเราช้อปปิ้งของท็อปแน่ๆ หรือเครือเดอะมอลล์แน่ๆ แก๊ปก็อาจจะแนะนำให้ถือเป็นของเจ้านั้นๆ เช่นช้อปปิ้งท็อปก็ไปถือเป็น CentralThe1 Luxe นะคะ หรือของกูเม่อะไรเงี้ยก็ถือเป็น BBL M Luxe นะคะ เพราะว่าพวกนั้นนะเธอเขาจะได้ส่วนลด 5% แบบไม่มีขั้นต่ำเนาะ แล้วก็คะแนนจะได้เป็นคูณเยอะกว่าตัวพรีเมียร์ ดังนั้นก็ต้องดูที่การใช้งานปกติแล้วด้วย แต่อย่างตัวเก็บเองอะชอบเดินกูเม่มากๆนะคะ เก็บก็จะเลือกเป็นตัว BBL M Luxe นะคะ ให้ชนะไปในโหมดซูเปอร์ เพราะว่าหนึ่งเลย บางทีเราตัวคนเดียวเธอ เราซื้อของซูเปอร์บางทีมันก็ไม่ถึง 800 ใบนี้ก็คือได้ลดไปเลย 5% นะคะ ทุกบิลที่แก๊ปซื้อในกูเม่ แล้วก็ได้ point สูงสุดเลยก็คือคูณ 4 นะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่แก๊ปมองว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่าเนาะ ข้อจำกัดเนี่ยน้อยกว่าของตัวพรีเมียร์ มาพูดถึงเรื่องส่วนลดห้างสรรพสินค้ากันบ้างนะคะ จริงๆต้องบอกว่าบัตรเครดิตทั้ง 3 ใบนี้ เขาก็มักจะมีโปรที่เอาคะแนนแลก เป็นส่วนลดเงินคืนอะไรเงี้ย แต่ว่าแกไม่อยากจะพูดในหมวดนั้นเนาะ แกอยากจะพูดในหมวดที่ว่าถ้าเราโชว์หน้าบัตรตัวนี้ขึ้นมาเลย แล้วได้ส่วนลดเนี่ย หมวดเนี้ยแกให้ใครชนะไป แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องส่วนลดอะ UOBPremier แก๊ปขอตัดออกคนแรกก่อนเลยนะคะ ด้วยความที่เขาไม่ใช่บัตร co-brand นะนู่นนี่ ถ้าเราไปใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้า เราอาจจะได้แต้มคูณ เราอาจจะเอา point มาแลกเป็นส่วนลดได้ แต่ถ้ายื่นแค่หน้าบัตรเฉยๆ แล้วสินค้านั้นๆไม่ร่วมรายการ บัตรใบนี้จะไม่ได้รับส่วนลดอะไรเลยนะคะ อย่างมากก็ได้แค่สะสมแต้ม ซึ่งจะต่างจาก Central The 1 Luxe กับ BBL M Luxe นะคะ เพราะบัตร 2 หน้าบัตรนี้ ถ้าใช้จ่าย อย่างอันนี้ใช้จ่ายเครือเซ็นทรัล อย่างอันนี้ใช้จ่ายเครือเดอะมอลล์ เราจะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ 10% เพียงยื่นหน้าบัตรนี้ก็รับส่วนลดไปเลย 10% ในห้างสรรพสินค้าดังกล่าว แต่จะต้องเป็นสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ บางสินค้าที่เป็นป้ายแดงแล้วเขาลดอยู่แล้ว ก็จะไม่ได้ลดเพิ่มนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องส่วนลดในห้างสรรพสินค้า แก๊ปขอให้ Central The 1 Luxe กับ BBL M Luxe ชนะไปค่ะ คะแนนพิเศษไปแล้ว ซูเปอร์ไปแล้ว ส่วนลดพิเศษในห้างไปแล้ว ข้อสุดท้ายที่เพื่อนๆอยากรู้กันก็คือสิทธิพิเศษใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแก๊ปจะเปรียบเทียบกันรายใบไปเลย มาที่ใบแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือตัว UOBPremier ตัวนี้อันที่ฉันชอบมากในสิทธิพิเศษของเขาก็คือ MiracleLounge ฟรี 2 ครั้งต่อปีนั่นเองนะคะ โดยไม่จำกัดสายการบินเลย บินกับสายการบินอะไรก็ได้นะคะ สามารถใช้ MiracleLounge ไปได้เลย 2 ครั้งต่อปีนะคะ อันที่ 2 ก็คือเขามีที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้าให้ด้วย เพียงแต่จะค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ ในเดอะมอลล์บางสาขาเท่านั้น แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็จะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด และสิทธิประโยชน์อันที่ 3 นะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนชอบกันมากสำหรับบัตรใบนี้ก็คือสิทธิ์ในการแลกเครื่องดื่มฟรีนั่นเองนะคะ ทุกต้นเดือนเราสามารถไปแลกเครื่องดื่มในร้านค้าที่เขากำหนดได้นะคะ สิทธิ์ 14,000 แก้วเลยนะคะ เยอะมาก ต้นเดือนที่ผ่านมาเกลก็เพิ่งไปแลกมานะคะ ก็ได้เครื่องดื่มฟรีกับเขาแก้วหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วเราสามารถแลกได้ทุกต้นเดือนเลยนะคะ แนะนำให้ไปตั้งแต่ต้นเดือน เพราะเขามีแค่ 14,000 สิทธิ์เท่านั้น ส่วนใหญ่แบบว่าวันที่ 1 วันที่ 2 ก็ครบหมดแล้วค่ะ สิทธิ์ก็ต้องรีบนิดนึง ใบนี้สิทธิ์หลักๆ ก็จะมี 3 อย่าง MiracleLounge นะคะ ฟรี 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ที่จอดรถตามห้าง แล้วก็สิทธิ์เครื่องดื่มฟรีนั่นเอง มาที่ใบถัดมานะคะก็คือ Central The 1 Luxe นะคะ ตัวนี้เธอสิทธิ์พิเศษนะคะที่ให้มาเลยก็คือเขามีที่จอดรถพิเศษให้ตามห้าง Central ทุกสาขานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แก๊ปใช้บ่อยมาก เพราะปกติแล้วอะเธอเสาร์อาทิตย์เซ็นทรัลคนไปเยอะมาก โดยเฉพาะเซ็นทรัลเวิลด์หาที่จอดยากมากนะคะ แก๊ปก็จะเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปใช้ที่จอดรถพิเศษนะคะของ Central The 1 Luxe ที่เขาจะมีกันไว้ให้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ แล้วทำเลก็คือดีมาก เรียกว่าส่วนใหญ่ที่จอดรถ Central The 1 Luxe เนี่ย จอดปุ๊บเดินเข้าห้างได้เลยนะคะ แล้วก็หมดปัญหาเรื่องหารถไม่เจอเลยนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือเขาจะมี lounge ให้นะคะในห้างเซ็นทรัลนะคะ บางทีเราไปเดินกับครอบครัวแล้วเขาเดินกันยังไม่เสร็จแต่เราเดินเสร็จก่อนเนาะเราก็สามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนใน lounge ได้ เราก็จะมีเครื่องดื่มฟรีต่างๆนะคะ แล้วก็มีปลั๊กให้เสียบชาร์จ iPad นั่งทำงานไปได้ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์หลักๆนะคะของ Central The 1 Luxe ที่แก๊ปใช้ประจำมาที่ใบถัดมาค่ะก็คือตัว BBL M Luxe นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะคล้ายกับ Central The 1 Luxe เลยก็คือ ถ้าเราไปใช้จ่ายในห้างเครือเดอะมอลล์เนี่ยเขาจะมีที่จอดรถพิเศษให้นะคะ ซึ่งจากความเห็นส่วนตัวของแก๊ปเนาะแก๊ปมองว่าที่จอดสำรองอะของตัวบัตร BBL M Luxe อะค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ เยอะที่สุดในบรรดา 3 ใบนี้ละจากความเห็นส่วนตัวของแก๊ปเนาะเช่น เวลาไปพารากอนนะเธอ มันแทบจะแบบ เกือบจะฟลอร์หนึ่งเลยเนาะของอันเนี้ยซึ่งพารากอนอะที่จอดรถมันหายากมาก ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไปพารากอนทีไรก็จะใช้สิทธิ์ที่จอดรถนะคะของ BBL M Luxe นะคะ อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ก็คือเขามี lounge นะคะ เหมือนของ Central The 1 Luxe เลยนะคะ ก็คือ lounge ตัวนี้จะอยู่ตามห้างเดอะมอลล์นะหรือสยามพารากอนอะไรเงี้ย แล้วข้อดีของเลาบัตร M นะคะก็คือเครื่องดื่มใน lounge เขาจะมีให้เลือกมากกว่าของตัว Central เนาะจากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปแล้วความเลิศอันที่ 3 นะคะของบัตรใบนี้ที่ Central The 1 Luxe ไม่มีนะคะ ก็เป็นเรื่องของรถลีมูซีนรับส่งสนามบิน 2 ครั้งต่อปีนะคะ บัตรใบนี้จะมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมีให้ MiracleLounge มาอีก 2 ครั้งต่อปีด้วยนะคะ เรียกว่ามีทั้ง MiracleLounge รถรับส่งสนามบิน ที่จอดรถพิเศษ แล้วก็มี Lounge พิเศษให้ด้วยนะคะ จริงๆต้องพูดว่าอันนี้ค่อนข้างจะ benefit เหนือกว่าอีก 2 ใบนะในความรู้สึกของแก๊ปแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ รถรับส่งสนามบินกับ MiracleLounge เนี่ย เราจะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้ตั้งแต่ 400,000 บาทขึ้นไปนะคะ เราถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ถ้าถามฉันว่าเรื่องสิทธิพิเศษให้ใบไหนชนะไปนะคะ ส่วนตัวแก๊ปขอให้ตัว UOBPremier ชนะไปแล้วกันนะคะ สาเหตุที่ให้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า UOBPremier เธอต้องบอกว่าสิทธิ์เขาข้อจำกัดน้อยที่สุดละในบรรดา 2 ใบนะคะ ที่แก๊ปบอกไปไม่ว่าจะเป็น Central The 1 Luxe หรือ BBL M Luxe นะคะ ตัวเนี้ยการใช้สิทธิพิเศษของเขามันง่ายมากเธอยกตัวอย่างเช่น MiracleLounge บินกับสายการบินเลยก็ได้ ไม่มีกำหนดยอดใช้ขั้นต่ำคุณนั่ง MiracleLounge ได้เลย อันนี้เรื่องที่1นะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือเขามีเครื่องดื่มฟรีให้ประจำเดือนนะคะ เดือนละ 14,000 แก้วนะคะ แล้วสำหรับแก๊ปอะบัตรใบนี้สมัครง่ายมากๆ 30,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้ว ดังนั้นเลยเป็นอะไรที่แบบมองว่า 1 สมัครง่าย 2 สิทธิพิเศษค่อนข้างใช้ง่ายเช่นกันนะคะ เงื่อนไขไม่เยอะ แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับห้างเซ็นทรัลหรือเดอะมอลล์ประจำเนาะก็ต้องบอกว่าใบนี้ก็อาจจะสิทธิประโยชน์สู้ 2 ใบนี้ไม่ได้เนาะเพราะอย่างที่แกบอกว่าที่จอดรถของตัวพรีเมียร์เธอมันน้อยมาก มันมีอยู่ไม่กี่ห้าง แล้วมันก็มีอยู่ไม่กี่ช่องจอดเอง ส่วนใหญ่ไปก็เต็มเนาะ ตรงเนี้ยก็จะใช้ได้ไม่จุใจเท่า CentralThe1 Luxe กับ BBL M Luxe 2 ใบนี้อาจจะสมัครยากกว่าตัว UOB นะคะ แต่ว่า Benefit ที่เขาให้มาก็คือ 1 ที่จอดรถมันเยอะกว่า 2 Lounge ตามห้างได้นั่งแน่ๆนะคะ แล้ว 3 ก็คือถ้าอยากได้เอกสิทธิ์ที่มากกว่านั้นนะอาจจะต้องมียอดใช้ขั้นต่ำนะคะ ดังนั้นเก็บก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นคนช็อปเยอะๆในเซ็นทรัลหรือช็อปเยอะๆในเครือเดอะมอลล์แนะนำสมัครบัตร co-brand 2 ตัวนี้ยังไงก็ benefit คุ้มกว่า แต่ถ้าเป็นสายกลางๆช้อปปิ้งไปทั่วเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงเจ้าไหนเก็บว่า UOBPremier ค่อนข้างคุ้มค่าค่ะ มาพูดถึงเรื่องสุดท้ายที่ทุกคนมายนะคะ ก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมนั่นเองนะคะ เธอฉันต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าเนี่ยเป็นเพียงความเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่องกวางสาวพาใช้บัตรของเราเนี่ยต้องบอกว่าคลิปนี้เราไม่ได้รับการจ้างจากธนาคารเนาะ ดังนั้นแก๊ปก็จะแชร์จากความเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปล้วนๆเลยนะคะอ่ะมาเริ่มที่ใบแรกก่อนเลยก็คือตัว UOBPremier ตัวนี้มีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะอยู่ที่ 5,000 บาท แล้วถ้าเราใช้จ่ายเกิน 300,000 บาทขึ้นไปก็จะยกเว้นอัตโนมัติ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ถือบัตรใบนี้มาเธอ ฉันก็ใช้ไม่ถึงหรอกบางปีอะ แต่ก็ ไม่เคยแบบต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวฉัน คือโทรไปขอเวฟอะก็จะได้รับการยกเว้นตลอดเนาะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอะ มีการใช้จ่ายผ่านบัตรอยู่ตลอดเป็นระยะเนาะ แล้วยอดใช้จ่าย ไม่ถึง 300,000 บาท แล้วเกิดเขาเรียกเก็บค่าธรรมเนียมมา ลองโทรไปขอเวฟดูค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวแก๊ปไม่เคยเสียค่าธรรมเนียมกับบัตรใบนี้เลย ถือเป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่า ใบถัดมาก็คือตัวบัตรเครดิต Central The 1 Luxe นะคะ ใบนี้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 4,000 บาทต่อปี แต่ถ้าใช้เกิน 400,000 บาทขึ้นไป ยกเว้นอัตโนมัติ ใบนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ก็คือ ต้องใช้ให้ถึงนะคะ ถ้าใช้ไม่ถึง เธอต้องโทรไปหา call center เขาดู ไปขอเขาดู แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เขาไม่ยกเว้นให้นะคะ ถ้าปีไหนใช้ไม่ถึงก็คือจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ มากน้อยอยู่ที่โปรโมชั่นของปีนั้นๆ แต่บัตรใบนี้ ทางแก๊ปเคยจ่ายค่าธรรมเนียมมาแล้วนะคะ ขอไม่ได้นะปัจจุบันเนาะ แนะนำว่าใช้ให้เกิน 400,000 นะคะ ก็จะได้รับการยกเว้นอัตโนมัติไปเลยนะคะ มาที่ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือบัตรเครดิต BBL M Luxe นะคะ บัตรใบนี้มีค่าธรรมเนียมค่ะ ปีละ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้เกิน 400,000 บาทขึ้นไป ก็จะยกเว้นอัตโนมัตินะคะ บัตรใบนี้ถ้าให้แก๊ปแชร์ต้นปี 2026 จากประสบการณ์การถือบัตรใบนี้ของแก๊ปมานะคะ ตั้งแต่เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆเลย เธอฉันต้องบอกว่า ตัวฉันเองใบนี้ฉันเป็นบัตรหลัก1ใบนะคะ แล้วก็มีคนใกล้ตัวที่เป็นบัตรหลักเหมือนกันนะคะ จากประสบการณ์ของแก๊ปแก๊ปใช้เกิน 400,000 ตลอดทุกปีสำหรับบัตรใบนี้ แก๊ปเลยได้รับการยกเว้นอัตโนมัติ สาเหตุที่แก๊ปพยายามใช้ใบนี้ให้เกินเพราะอะไรคะ เขามีลิมูซีนฟรีให้ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ฟรี MiracleLounge ก็เลยเป็นสาเหตุแรงจูงใจที่ฉันใช้เกินตลอดเนาะ แต่จากประสบการณ์ของแก๊ปคนใกล้ตัวที่เขาเป็นบัตรหลักเหมือนกัน เขาใช้ไม่ถึงปีละ 400,000 เธอ ซึ่งจากที่สอบถามพวกเขาไม่โดนเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ โทรไปขอแบงค์เขาก็ยกเว้นให้เนาะ บางทีแบงค์เขาก็ยกเว้นให้เลย แต่เขาจะเสียสิทธิ์ MiracleLounge กับรถรับส่งสนามบินไปนะคะ ก็คือโอเคละเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียม แต่เสียสิทธิ์ตรงนั้นไป แต่ส่วนตัวของแก๊ปฉันใช้เกินทุกปี ฉันใช้สิทธิ์ใบนี้คือคุ้มมากเธอ ดังนั้นถ้าให้แนะนำนะคะ ใครถือใบนี้อาจจะไม่ต้องเป็นกังวลมาก แต่ถ้าคุณใช้เกิน 400,000 บาทต่อปี คุณก็จะได้รับรถรับส่งสนามบินกับ MiracleLounge ไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเปรียบเทียบบัตรเครดิตสายช้อปทั้ง 3 ใบนะคะ UOBPremier นะคะ CentralThe1 Luxe แล้วก็ BBLMLuxe ถ้าถามแกว่าโดยรวมมองยังไงบ้าง แกมองว่าถ้าคุณเป็นสายช้อปปิ้งไปทั่วนะคะ ไม่ได้เจาะจงห้างไหนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ต้องการบัตรเครดิตสักใบหนึ่งใช้จ่ายนอกห้างแบบคุ้มๆด้วย อันนี้แก๊ปขอให้ UOBPremier ชนะไปนะคะ เพราะว่าใช้จ่ายตามห้างต่างๆ ไม่ระบุแบรนด์เนี่ยเขาได้คะแนนคูณ 4 ไปเลย ใช้จ่ายนอกห้างก็เป็นคะแนนคูณ 2 เนาะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์ MiracleLounge นะคะ เครื่องดื่มฟรีมาให้กรุบกริบ ที่จอดรถมีให้มาบ้าง อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ ใบนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในบัตรมวลชนที่แกมองว่าค่อนข้างคุ้มค่า แต่ถ้าใครมองว่าเราเป็นสายช็อปเซ็นทรัลหรือเดอะมอลล์เป๊ะๆนะคะ ไปที่นี่ประจำเป็น routine แกมองว่าสมัครบัตร co-brand ยังไงก็คุ้มกว่านะคะ เพราะใช้จ่ายในห้างได้ทั้งส่วนลด 10% ด้วย แล้วก็มีสิทธิ์พวก lounge ต่างๆ แล้วก็ที่จอดรถพิเศษยังไงก็คุ้มกว่านั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบบัตรใบไหนจะสมัครบัตรใบไหนก็อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเธอฉันจะบอกว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอยากสนับสนุนฉัน ฉันมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิต UOB ไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ ถ้าไหนๆอยากจะสมัครบัตรใบนี้ สมัครผ่านลิงก์ของแก๊ปนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องด้วย แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก๊ปด้วยนะคะ ในการทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูต่อไป หรือเพื่อนๆคนไหนจะสนับสนุนเป็นปุ่ม Super Thanks ให้แก๊ปก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายของคลิป แก๊ปมีช่วงปักตะกร้าให้ด้วยนะคะ หรือจะกดซื้อสินค้าผ่านตะกร้าของช่องแก๊ปก็เป็นการสนับสนุนแก๊ปเหมือนกันนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบบัตรเครดิตใบไหนบ้างก็อย่าลืมมาแชร์แก๊ปฟังนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะตอนนี้แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถกดสมัครบัตรเครดิตได้ผ่านลิงก์ของแก๊ปเลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วย และที่สำคัญตอนนี้ช่องของเรามีหลายช่องทางมากๆ ไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน ขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะคะ หลายคนดูแก๊ปรีวิวบัตรเครดิตแล้วชอบคอมเมนต์มาถามว่า คุณแก๊ปใช้ที่ใส่บัตรของอะไรคะ ได้ค่ะ วันนี้แก๊ปจะมาป้ายยา 5 card holder ที่แก๊ปใช้ในปี 2026 แบรนด์แรกเลยนะคะก็คือ Riela นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ซึ่งส่วนตัวแก๊ปมองว่าคุณภาพค่อนข้างดี ใบแรกเลยนะคะที่แก๊ปชอบก็คือตัวนี้เลยค่ะ Riela Petite Card Holder นะคะ ตัวนี้เขาเป็นที่ใส่การ์ดขนาดย่อมเยาวด้านหน้าใส่ได้ 3 ใบ ด้านหลัง 3 ใบ และตรงกลางได้ประมาณ 2 ใบนะคะ ดีไซน์ของเขาขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือลายเขาค่อนข้างเรียบหรู ซึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่แก๊ปชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือตัว Riela Caviar Card Holder นะคะ ตัวนี้เขาจะดีไซน์คล้ายกันเลยเพียงแต่ว่าการตัดเย็บของเขานะคะ จะเป็นหนังนุ่มๆแบบนี้นะคะ และเป็นลายเหมือนเม็ดไข่คาเวียร์เย็บเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไหล่สีทอง ตัวนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แก๊ปชอบ และสำหรับใครที่ชอบจุเยอะขึ้นมาหน่อยเขาจะมีตัว Caviar Long Card Holder มาด้วย ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ทรงยาวด้านหลังใส่ credit card ได้ 5 ใบ มีช่องใส่บัตรตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปนะคะสำหรับใส่ธนบัตรต่างๆ ใบต่อมาจะเป็นของ Takeo Kikuchi นะคะ ด้านหน้าใส่ได้ 3 ใบ ด้านหลังใส่ได้ 3 ใบ และตรงกลาง 2-3 ใบเช่นกัน ตัวนี้จุดเด่นก็คือเขาค่อนข้างบางนะคะ พกพาสะดวกเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมากๆ แล้วหนังของเขาค่อนข้างแกร่งนะคะ ทนทานต่อการใช้งานเรียกว่าคุณผู้ชายคนไหนชอบสไตล์มินิมอลเรียบหรูนะคะ ใบนี้แกว่าเหมาะมากๆเลยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น มาที่ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นของ Maison SVM นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบรนด์เครื่องหนัง exotic ชั้นแนวหน้าของคนไทยเลยนะคะ อย่างรุ่นที่แก๊ปใช้ตัวนี้เป็นรุ่น New York Wallet Elisa Silver นะคะ หรือว่าเป็นหนังกิ้งก่ายักษ์สีเงินนั่นเอง ข้อความเด่นของกระเป๋าใบนี้คือด้านหน้าเขาจะจุบัตรได้ทั้งหมด 8 ใบนะคะ เห็นชัดแบบนี้หยิบใช้สะดวกมากๆ ส่วนช่องหลังก็จะมีช่องซิปมาให้ ซึ่งตัวแก๊ปเองจะใส่เป็นนามบัตร หรือจะใส่เป็นเศษเหรียญก็ได้นะคะ และตรงกลางก็สามารถใส่การ์ดได้เช่นกัน ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาจะเป็นแบรนด์เครื่องหนัง exotic คุณภาพสูงเลยนะคะ เรียกว่างานของเขาทั้งงานตัดเย็บและคุณภาพหนังดีมากๆสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าใส่บัตรนะคะ แก๊ปมีปักตะกร้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ